ผมผมสัมภาษณ์ไม่ได้อะน้องมันพูดไม่ได้อะ
อ่าเจมันเป็นยังไงบ้างครับน้องวันวันนี้มันมันเป็นยังไงบ้างลองลองเล่าความรู้สึกให้ฟังสักหน่อยครับ
คือน้องมัน
ก็ถือว่าเกมวันนี้ก็โอเคครับ แต่ผมเกือบเข้าที่สามแต่ว่าดันมาคว่ำก่อนก็เสียดาย ความรู้สึกตอนนี้คือเสียโอกาสตรงนี้มา ถ้าผมไม่คว่ำอาจจะได้ที่สามก็ได้เพื่อมาต่อชีวิตความเป็นอยู่ของเราที่มากกว่าเดิม ครอบครัวจะได้สบาย แต่วันนี้มัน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 ไม่ได้นะครับ มันเราคว่ำก่อนจะเข้าเส้นชัยแค่ห้าเมตรเองก็เสียดาย
เจเล่าให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมตอนที่เราเราสปรินต์ขึ้นไปแล้วมันยังไงมันมัน
มันมีมือคูเวตที่เขามาปัดล้อหน้าเราเพื่อที่จะบังลายเราทำให้เราเสียหลักเข้าไปข้างในแล้วก็พลิกคว่ำ
แล้วอาการบาดเจ็บเป็นยังไงบ้างพอล้มแล้วเป็นไงบ้างตอนนี้อาการบาดเจ็บ
คือตอนนี้
เราเป็นไงตอนนี้
มันจะปวดหัวไหล่ข้างซ้ายนิดหน่อย
อ่ะฮะ
เพราะตอนล้มมันไปสีกับไอ้ที่ครอบท่อน้ำครับ
อ่ะฮะเดี๋ยวยังไงต้องไปเช็คสภาพร่างกายอีกทีนะไม่เป็นไรนะสู้ต่อนะน้องๆ